คนที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจฟังคลิปนี้นะคะ นี่คือสารที่องค์ปู่องค์ย่าท่านอยากสื่อสารกับคุณนะคะ ผ่านไพ่ครูสำรับนี้ ถ้าใช่อยู่ฟังนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ นี่คือคำหรือสารนะคะที่องค์ปู่องค์ย่านะคะ ท่านอยากสื่อสารกับคุณนะ ใครที่เชื่อ ใครที่ศรัทธานะคะ ใครที่ บูชาองค์พญานาคนะคะ ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณมาดูกันนะคะ ใบแรกดวงเก้าดวงแก้วเก้าโอ้โห นี่คือไพ่ดีมากๆค่ะนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ลูกหลานพญานาค คนที่ศรัทธาพญานาค คนที่บูชาพญานาคนะคะ การเงินของคุณ การงานของคุณหลังจากนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีค่ะ จะมีเงินก้อนเข้ามานะคะ จะมีโชคลาภเข้ามาค่ะ เป็นการเงินที่ดีมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่คือ9เหรียญค่ะนะคะ คือไพ่ของการเงินไพ่ของโชคลาภนะคะ คือไพ่ของทรัพย์สินเงินทอง คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ปู่ย่าเปิดทางให้คุณแล้วนะ ใครเชื่อรับคำทำนายได้เลยนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะ มีขนลุกมาก ใคร ที่บูชา ปู่ภุชงค์นาคราช เม้นค่ะ ใครที่บูชาหรือศรัทธาปู่ศรีสัตนคราช เม้นค่ะ นะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ บางคนอาจจะเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีปู่ภุชงค์นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ บางคนอาจจะมีปู่ศรีสัตนคราช เป็นครูบาอาจารย์ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ อาจจะอยู่สปป.ลาว ใครอยู่สปป.ลาวนะคะ เม้นได้นะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ลูกหลานพญานาค ฟังค่ะ ดวงแก้วเก้า คือคำอวยพร คือโชคลาภ คือพรที่องค์ปู่นะคะ ประทานแก่ลูกหลาน ประทานแก่คนที่มาเจอคลิปนี้ ไม่ต้องสงสัยว่าจะมาจากไหน ชีวิตของคุณหลังจากนี้ค่ะ จะเจอแต่ความโชคดีเข้ามา ไพ่ดวงแก้วเก้าคือทรัพย์สินเงินทองบริวารเงินก้อนโตเงินก้อนใหญ่ การเจรจาเป็นผลการเจรจาสำเร็จคนที่กำลังทำอะไรอยู่คุณจะได้รับพรนั้นคุณจะสำเร็จค่ะ คนที่มาเจอคลิปนี้มีดวงเศรษฐีมีดวงความร่ำรวยค่ะ แต่ระวังในเรื่องทุกขลาภนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับมรดก คุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภคุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนโตค่ะ คนที่มาเจอคลิปนี้ถ้าถามในเรื่องความรัก คุณอาจจะได้เจอนะคะ คนที่เป็นพ่อม่ายคนที่เคยแต่งงานมาแล้ว เป็นผู้ใหญ่แต่รักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นใจดีนะคะ ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ บางคนอาจจะได้เจอนะคะ คนรักชาวต่างชาตินะคะ การติดต่อสื่อสารต่างประเทศนะคะ ปู่สื่อสารมาว่านะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะ จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ จะได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างประชาติ ชาวต่างชาติ ชาวต่างประเทศ จะได้เดินทางต่างชาติ จะได้เดินทางต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์นะคะทำธุรกิจกับชาวต่างประเทศ ชาวต่างชาติค่ะ คุณจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะได้แฟนคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ จะมีชื่อเสียงอำนาจวาสนาบารมี จะมีเงินมีทองจะมีเกียรติยศค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วอีกใบหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะทำงานข้าราชการ เป็นทหารตำรวจนะคะ เป็นคนที่ทำงานของคุณนะคะ ไม่ใช่แค่ทหารตำรวจหรือข้าราชการแต่งานเป็นงานที่มั่นคงค่ะ เป็นงานที่มั่งคั่งนะคะ เป็นงานที่ทำแล้วนะคะ สามารถเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวไปจนตลอดชีวิตได้เลย แต่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเตือนหรือแนะนำนะคะ ระวังในเรื่องของการได้ทรัพย์มาแล้วจะเดือดร้อนนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ การได้เงินมานะคะ อาจจะมีคนมาหยิบยืมนะคะ ระวังเรื่องนี้นะ ถ้าเราไม่เดือดร้อนช่วยได้ช่วย แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราให้ไปแล้ว เราเดือดร้อนไม่ต้องช่วย ไม่ต้องยุ่งนะคะ เพราะทุกขลาภเข้ามานะคะ มีเงินจะมีเรื่องเข้ามานะ ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ แชร์ออกไปหลังจากนี้ชีวิตของคุณมีแต่ความโชคดีค่ะ